สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สวนครัวนะคะ ก็มีเมนูง่ายๆ เมนูเบสิกมานำเสนอค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ใช้วัตถุดิบค่อนข้างน้อยนะคะ โอเค วันนี้เมนูที่เราจะนำเสนอกันก็คือ ผัดกะเพราไก่พริกแห้งค่ะ วัตถุดิบจะมี เนื้อไก่ค่ะ ไก่สับ 200 กรัม แต่ว่าเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อหมู เนื้อหรือว่าอาหารทะเลก็ได้นะคะ อันนี้ใบกะเพรา 20 กรัมค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกะเพราแดงนะคะ เขาจะหอมกว่า ใบกะเพรา ที่มีขายตามท้องตลาดนะคะ อันนี้พริกแห้งแล้วก็กระเทียมค่ะ พริกแห้งเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเผ็ดร้อนแค่ไหนนะคะ ส่วนกระเทียมเป็นกระเทียมไทย 1 กำมือค่ะ น้ำตาล 1 ช้อนชาค่ะ ซอสหอย 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชาค่ะ เราจะใส่นิดเดียวเอาสีเฉยๆ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ยเขาจะค่อนข้างขมนะคะ จะติดขมเล็กน้อย แล้วก็ซีอิ๊วครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แต่ว่าทั้งหมดของส่วนของเครื่องปรุงรสนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบรสชาติแบบไหนค่ะ โอเค เมื่อเราทราบวัตถุดิบต่างๆแล้ว เราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มจากตำพริกแล้วก็กระเทียมก่อนนะคะ แต่ว่าเราจะตำแยกกันนะคะ เราจะเริ่มจากตำพริกก่อนค่ะ เราจะตำแค่พอแตกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดเกินไปนะคะ โอเค นี่เราก็ตักขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะตำกระเทียมต่อค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่กระเทียมลงไปตำนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะตำแค่พอแตกนะคะ ไม่ต้องถึงกับละเอียดนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะตำให้แค่เขาพอแตกแค่นี้นะคะ เราก็ตักขึ้นแล้วก็เตรียมนำไปผัดกันได้เลยค่ะ เมื่อเราเตรียมเครื่องต่างๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟปานกลาง แล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่พริกแห้งแล้วก็กระเทียมที่เราตำไว้ลงไปผัดค่ะ เมื่อเราผัดจนหอมฉุนนะคะ เราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆรู้สึกว่าแห้งไปนะคะ สามารถเติมน้ำได้นะคะ แล้วก็อาจจะปรุงรสชาติให้จัดขึ้นอีกเล็กน้อย แต่ว่าเราชอบให้เป็นกระเพราแห้งๆแบบนี้นะคะ เราก็เลย จะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าไก่จะเริ่มสุกดีค่ะ เมื่อเราผัดจนเนื้อไก่เริ่มสุกดีนะคะ เราก็จะปรุงรสชาติค่ะ อันนี้ซอสหอยค่ะ น้ำปลา ซีอิ๊วค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วเราก็ผัดให้เครื่องปรุงรสต่างๆละลายเข้ากันดีนะคะ เมื่อเราผัดจนเครื่องปรุงรสละลายเข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็ให้เราชิมรสชาตินะคะ ว่าถูกใจหรือยัง ถ้าถูกใจแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเป็นอย่างสุดท้าย แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราผัดจนใบกะเพราสุกเข้ากันดีกับเนื้อไก่แล้วนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็พร้อมนำไปจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดกะเพราไก่พริกแห้งนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าพริกแห้งเขาจะมีความหอมนะคะ ก็จะทำให้กะเพราของเราหอมกว่ากะเพราปกตินะคะ แล้วยิ่งเราใช้ใบกะเพราแดงด้วยนะคะ หอมอย่าบอกใครเลยค่ะทำให้ใครกินนะคะ รับรองว่าต้องติดใจทุกคนแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องสวนครัวของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ